สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL นี่พี่น้อง ตอนนี้วงหนึ่งพี่น้องเนาะ โอ้ ขอบคุณพี่กันชัย อ้ายกันชัยพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงน้ำเนาะ โอ้ย สุดยอดดี เลิศ เลิศเลย ครับ
มีโดมซ้อมด้วยเหรอวงหนึ่งอ่ะ
ใช่ มีโดมซ้อมนะคะ มีโดมซ้อม
ขอบคุณพี่กันชัยครับพี่น้อง ขอบคุณนะ ขอบคุณอ้ายกันชัยพี่น้องเนาะ เพิ่นแจกน้ำ โอ้ย
กับน้ำนะคะ แต่น้องๆ นี่ไปรออยู่โดมซ้อมเด้อ รอโดมซ้อมมาเด้อลูก
พี่น้องครับ
เติมพลังก่อน
ใช่ครับ ขอบคุณอ้ายกันชัยหลายๆ พี่น้อง พี่น้อง สุดยอด
แต่เมื่อไหร่ว่างเก่าแล้วพี่ ไปรออยู่โดมซ้อมเขาเลยเด้อ
โอ้ยได้ 9 นาทีนะ
<laughs> โอ้ย ขอบคุณพี่กันชัยมากๆ เลย เลิศ พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วคิดเห็นสมัยเจ้าของเป็นทหาร คิดเห็นสมัยเจ้าของเป็นทหารพี่น้อง ซ้อมไว้นะ ใครจะไปเป็นทหารนี่ เอ้ย ต้นกล้า ยังอยู่นะลูก
ยังอยู่นะคะ
เอ้ย เลิศเลิศ ไอ้พลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังอยู่อยู่นะ เดี๋ยวยินข่าวว่าเปิดช่อง
แม่นค่ะ
ฝากชื่อช่อง ช่องหยัง
ฝากช่อง
เอาดูเลย มีโทรศัพท์มาไหม เอามาเดี๋ยวมาเปิดมา นี่พี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณอ้ายกันชัยเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เยอะมากแม่
ชมรมนาฏศิลป์
ใบเออยังอยู่
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก
พ่อกันชัย พี่กันชัย พ่อกันชัย ใช่
ก๋วยเตี๋ยวนั้นมันมาค่ะ
แม่น
บาท อิ่มหนำสำราญ เติมพลังให้น้องๆ
น้ำหนึ่ง
ตัวแม่
เดี๋ยวฉันจะสัมภาษณ์เธอ เธอมาใช่ไหม น้ำหนึ่ง เดี๋ยวฉันจะสัมภาษณ์เธอ กอล์ฟยังอยู่เหมือนเดิมนะกอล์ฟ เลิศ เลิศมากแม่ อ่ะ ฝากช่องหน่อย ขึ้นคำว่าเปิดช่อง เดี๋ยวจักมื้อแล้ว
พลอยลำเพลิน Official น่าจะ 3 มื้อค่ะ
พี่น้องครับ ผู้ใดเป็น FC บ่าวตุ้ยเด้อ ช่อง หรือ FC สาวน้อยพี่น้องนี่ ฝากช่องลูกสาวนะพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นจะถ่ายนี่พี่น้องเนาะ พลอยลำเพลินพี่น้อง นางเป็นแดนปีกายพี่น้อง ยังอยู่จ้ะ ถ้าพี่น้องจำได้ผมเคยสัมภาษณ์นางเนาะ พลอยสัมภาษณ์แล้วอยู่มาได้จนถึงฤดูกาลหนึ่ง
แม่น
แดนแถวหน้าเลยครับพี่น้อง เพิ่งมาได้อยู่แถวหน้า ปีนี้ก็ถ้าเบิ่งเนาะพี่นก
ปีนี้ก็ถ้าลุ้นค่ะ บ่ได้
บวมไปไหมเราเนี่ย อ้วนขึ้นไหม
น้ำหนักขึ้น
เออ 2 โลค่ะ เดี๋ยวก็จ่อย พลอยลำเพลินเป็นวะ
พลอยลำเพลิน Official
จะถ่ายเกี่ยวกับแนวไหนประมาณไหน
ก็
ทั่วไป
จะเป็นทั่วไป แม่นค่ะ ก็จะเป็นเบื้องหลังการซ้อมแล้วก็
เลิศ
นี่แหละในวง ดี นี่แหละค่ะ
ถ่ายแดนเซอร์นำกัน แม่นละ ถูกต้อง ซอยกันไปตัว นี่เขาสิได้เป็นหูเป็นตาให้เพิ่น ดีมาก พลอยสู้ๆ อีหล่ะ โอ้ย เลิศ นี่พี่น้อง ขอบคุณอ้ายกันชัยพี่น้อง แทนเด็กน้อยเนาะพี่น้องครับ เพิ่นเลี้ยงน้ำพี่น้อง ดีดี โอ้ย ไหนแล้วโดมเราไปตรงไหนเนี่ย โดมซ้อมวงหนึ่งไปทางไหน
ตรงโน้นค่ะ
ออกัสพาไปดูหน่อยตรงไหนโดม
ตรงนู้นค่ะ
เอ้ย เอ้ย เลิศอ่ะ
ตามติดเอา
เจอออกัสอีกแล้ว หนูเอาไปเก็บก่อนไม่ได้เหรอลูก เอาไปเก็บที่ห้องก่อนไม่ใช่เหรอ เอาไปเก็บก่อนไป นี่พี่น้อง โอ้ย เลิศอ่ะ นี่พี่น้องเนาะ ขอบคุณอันอ้ายกรรชัยแทนเด็กๆ เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง นี่ ลำดวนแสงของเรา พี่น้องถ้าจำได้ โอ้ย ลูกคิดฮอดลูก พี่น้องจะบอกให้ว่า แสงนี่ผมเคยสัมภาษณ์เนาะ
แม่น และพ่อเป็นคนสัมภาษณ์หนูเป็นคนแรกด้วยนะคะ
ใช่ จาก FC ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่หนูพูดใช่ไหม
แม่น
พี่น้อง เหลือเชื่อมากเลย แสงอยู่อีกฤดูกาลหนึ่ง
อยู่เหมือนเดิม
เป็นไง พูดให้ฟังหน่อย ฤดูกาลแรกเป็นไง สู้สุดๆ ไหม
สุด สุดเหมือนกัน แต่ปีที่แล้วนี่ก็พอมี FC พอมีอะไรบ้างๆ เยอะอยู่
เอ้ย ตายแล้ว
ใช่ แล้วก็พอมีเงินเก็บแล้วก็พอใช้หนี้ให้พ่อกับแม่
ว้า
ใช่ จะปิดหนี้แล้ว
อุ้ย ดีใจด้วย
ใช่ จะปิดหนี้แล้ว
ตอนนี้เราซ้อมที่โดมเราเหรอ
ใช่
ไหน <laughs> โอ้ เอาไปสู้ๆ แสง นี่พี่น้อง ป๊าด
ว่าถ้ามียังไงดอกตัวไอ้ที่
พี่เปา พี่เปามาเต้นเหรอปีนี้
เปล่า มา
พี่เปามาเต้นเหรอ
มาเฝ้าน้อง
เออ
มาถ่ายคลิป พี่เปามาถ่ายคลิปไง
พี่เปาเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่เปาเต้นไหมอะ ถามตรงๆ พี่เปาเคยเต้นอยู่ใช่ไหม
อะไรอยู่ในหันเหรอคะ
พี่เปาเคยเต้นอยู่ใช่ไหม
ไม่เคย พี่เปาแบบฟ้อนซื่อๆ ฟ้อนเป็นโชว์ เป็นโชว์ฟ้อน อะไร
หยุดเท่านั้น
คอนเทนต์เมากูดิ เห็นบ่นี่ คอนเทนต์เมากูแล้วตอนนี้
พี่น้อง โอ้ เยอะมาก
ไม่มีความลับอะไรหรอก
นี่ครับพี่น้อง
ดีแล้ว
สุดยอดพี่น้อง สุดๆ
เปาพุ่งปากเลยครับ
นี่พี่น้อง ผมจอดไว้นี่ก็ได้นี่ นั่น เยอะมากอ่ะ เยอะมาก โค้กปีนี้กี่คนอ่ะ ทำไมเยอะจังเลย เยอะปะ
ก็บ่ทันหลายปานใด
ไม่ถือว่ายังมาไม่หมดใช่ไหมเนี่ย
แม่นยังมาบ่ทันเบิด
ป๊าด
เอาปลากุ้งแน่นอนเป็นขี้มัน
บ่แม่น
ของเพิ่น โอ้
<laughs> โอ้ย อ้าว หอม โอ้ ยังอยู่ โอ้ย
อุ้ยนั่น เสียงออกกล้องเลยนะเนี่ย ทำอะไรเมื่อกี้นี่ จะเข้าใจผิดนะ
โอ้ย โพดโพเนาะ แอดยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ ยังอยู่เหมือนเดิม
สู้ๆ ไป
วันนี้ซ้อม
พี่น้อง วันที่ 3 ใช่ไหมเนี่ย
ที่ 2
ที่ 2 บ่ เมื่อวานแค่เบสิก พี่น้อง สุดยอด เอาสู้ๆ ไปด้วยกัน เลิศเลอเปอเสือ สวัสดีครับ มานะ
สวัสดีครับ
เอาคือหุ่มหลายแท้บัดนี้
ก็บ่ได้หุ่ม ฤดูกาลที่
อะไรนะครับ
ฤดูกาลที่
ฤดูกาลที่ 3 ครับ
เลิศ เลิศมากแม่
เป็น เอาอีหลี เอามานะ เป็นคนที่น่าเฮ็ดตามนี่ น่าเดินตาม
ใช่
เป็นทั้งแดนซ์ เป็นทั้งนักร้อง แล้ว
บ่เคยตี
บ่ลา
บ่เคยตี บ่เฮ
ป้า เดี๋ยวน้องมานะก็จะเข้าไปซ้อม
จ้า จ้า เอาสู้ๆ บ๊ายบาย โอ้ย โอ้ย
แดนเซอร์ใหม่มานี่แน่ มาหาแน่ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
นี่พี่น้อง เอ้า สุดยอดพี่น้อง เพิ่นกำลังลง
สับสนกับผู้ใดเต้นหญิงผู้ใดเต้นชาย
<laughs>
มาลงรายละเอียดเนี่ยแป๊บนึง
ควรยังอีกบาดนี่
อำลาแล้ว
ฟาซิล อ้าว ไปก่อน เขาอยู่ด้วยกัน ไปก่อนลูก ไปก่อน ไปก่อน โอ้ย ปวดพวกม่วงบักแตง
ใช่ พี่มินโฮ พี่มิก
นี่ครับพี่น้อง
จะไปแล้ว บ๊ายบาย
เอาไปดิ
ประกาศชื่อแล้วก็บอกว่าหญิงว่าชาย
นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ เลิศ เลิศจริงๆ พี่น้องเนี่ย โอ้ เยอะมาก เอา
กี่ชายเหรอ ยูริหรือยูกิ ยูริ ยูริชาย
เลิศ
มี ก๊อต ก๊อตชาย แอนนี่หญิงคือกัน มีนหญิง
เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ